สวัสดีครับผมก็ คำถามที่ลูกค้าถามมาว่านะครับพอดีผมได้เปลี่ยนโซ่ให้ลูกค้าพอดีนะครับ ที่ถามมาว่าโซ่มันหมดอายุมันยืดเนี่ยมันเช็คยังไงนะฮะ เราจะมาเช็คแค่ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมให้ตากล้องส่องดู อันนี้ถือว่า <laughs> ยืดมากแล้วนะสมควรต้องเปลี่ยนเลยนะอันนี้ต้องเปลี่ยนเลยวิธีการเช็คง่ายๆนะครับมาในนี้เทคนิค ให้ตากล้องลงมาดูต่ำๆนะครับ บีบโซ่นะครับบีบโซ่ตัวล่างเนี่ยให้ตึงที่สุดนะครับ ให้ตึงเลยนะ ถ้าโซ่ที่มันยังไม่หมดอายุครับโซ่ยังไม่ยืดเนี่ยเวลาถ้าเรายกขึ้นนะมันจะไม่ออกเลยนะฮะมันจะไม่ดิอ่ามันจะ ยกไม่ขึ้นว่างั้นเถอะมันจะนิ่งเลยนะฮะแต่ถ้าโซ่มันยืดแล้วนะสังเกตนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ข้างล่างนี่ผมบีบแน่นแล้วนะ แต่ลองมาดูข้างบนดูดิ เขย่าได้เลยอ่ะ อันนี้ถือว่ายืดมากแล้วนะฮะนี่ ยกขึ้นจนเห็นฟันสเตอร์อันนี้คือถือว่ายืดแล้วนะครับ ถ้าโซ่ที่ยังไม่ยืดเนี่ยเวลาเราบีบแน่นๆแบบนี้แล้วก็มันจะยกไม่ขึ้นนะฮะมันจะ สนิทเลยแหละนิ่งเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ เช็คโซ่นะฮะโซ่ยืดหรือไม่ยืดนะครับ อันนี้เป็นโซ่เดิมติดรถก็ สามหมื่นโลก็พอสมควรแล้วนะครับ อันนี้แบบเป็นหมุดย้ำนะก็ต้องตัดออกนะครับ ตัดออกแล้วก็ ลูกค้าหาโซ่มาให้นะครับ อันนี้เป็นสี่สองอ่าเป็นห้าสองศูนย์ เอช วี แบรนด์ ดี ไอ ดี นะครับ ยัดแกะของดูก่อนนะ เนี่ยครับ ห้าสองศูนย์ เอช วี สาม จากแบรนด์ ดี ไอ ดี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อ สั่งหนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อมาก่อนเลยนะสำหรับรถสองร้อย สามร้อยซีซีนะครับถ้ามันยาวไปเดี๋ยวตัดออกได้นะครับ ถ้าสั่งหนึ่งร้อยแปดข้อเนี่ยเดี๋ยวมันจะสั้นไปนะครับ นี่ สวยนะครับโซ่ ห้าสองศูนย์โซ่ทองด้วยนะครับ มีโอลิงอันนี้จะเป็นแบบคลิปล็อกนะครับไม่ใช่เป็นแบบหมุดย้ำนะครับ ใช้เป็นแบบคลิปล็อกแบบนี้ก็ได้นะเวลามันถอดแล้วมันจะง่ายนะครับ อย่ากลัวว่ามันจะหลุดง่ายนะมันไม่หลุดง่ายๆนะครับ อ่ะอันนี้นะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะมาแนะนำวิธีการเช็คโซ่ยืดหรือไม่ยืดนะฮะมันเช็คกันแบบนี้นะครับโอเคชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้นะเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกรอติดตามชมได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ